ทูน่าบางแบกนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะ รับประทานทูน่านะครับ แนะนำเลยนะฮะทั้งเอาไปทำเป็นของคาวก็ได้ทำเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรล่ะเป็นเป็นเบรกอย่างแซนด์วิชอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าไปโรยข้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
กินเปล่าๆก็ได้
ครับก็ ทำได้หลากหลาย
อืม
คุณจะกินเปล่าๆเลยเหรอซึ่งมันกินได้แหละ
เอาคลีนไง
กินได้สิ
กรอกปากเลยเหรอ
เหมือนหมูยองไง
อ๋ออย่างนั้นเลย
อืมคลีน อ่า คลีนคลีน
กินได้ผมก็เคยกินลองลองกินแล้วกิน
อ่า
ใช่
ได้กินเหมือนเหมือนเหมือนไก่หยองหมูหยองนั่นแหละ
ชินชิน อ่
ครับ
เพียงแต่รสมันจะจัดกว่า
า โอ้ใช่ใช่นี่ไงกังวลเรื่องรสจัดนะเด็กๆชอบนะครับเด็กๆชอบน้อยมากสำหรับผลิตภัณฑ์ของเราที่เด็กๆชอบ
ใช่
<laughs> ส่วนใหญ่มันแบบ
แปลว่า
เป็นขนมเลยใช่ไหม
ไม่บางขนมเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นคองแคลงหรืออะไรมันบางทีมันแข็งไป
เป็นขนมเลย ถ้าน้ำเพราะเพราะน้ำพริกเราก็แซ่บ
อืม
ใช
ใช
เกินเกิ่นเด็กอ่ะ
่ อันนี้เด็กกินได้
อันนี้เด็กกินได้
โรยในข้าวสวยร้อนๆนะ
อืม
ครับ
ครับคลุกให้เด็กๆทาน
เพราะนั้นรายการเราเนี่ยไม่เด็กแน่นอน
เอ้ย
จะเป็นล้าเป็นม้าม้าเป็นกบอะไรก็ว่ากันไป
จะกลับไปเรื่อง
โหวตไหมโหวตไหมคุณผู้ชมคิดว่าคนไทยเป็นม้าเป็นลาหรือเป็นกบ
หรือเป็นกบ
<laughs> อ่ะแต่ที่แน่ๆครับ
พูดถึงบางแบกก็มันเรื่องข่าวนี้ต่อเลย
<laughs> พูดถึงบางแบกไปที่ประชาธิปัตย์กันเลยดีกว่า
ฮะ
นะประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับเขามี รายงานภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งเป็นชุดรักษาการของพรรคประชาธิปัตย์นะครับจะกำหนดวันประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับเก้าธันวาคมปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะก่อนที่จะ มีการเลือกหัวหน้าพรรค เนี่ยนะฮะอ๋อโอเคอันนี้มันก็เป็นการท้าเรื่องราวว่าสาเหตุที่เลือกเพราะว่าคุณจุรินทร์ลาออกตั้งแต่ในครั้งนั้นนะครับ
คือคือในการประชุมครั้งนี้ผมไม่ได้ไปเองแต่ผมดูข่าวจากคนไปว่ามันเป็นการประชุมเพื่อเคาะวันเลือกหัวหน้าพรรคแต่มันมีกรณีแทรกซ้อนเข้ามา
อืม ครับ อืม
ที่ว่าใน ระบบกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ย เป็นชื่อคุณนราพัฒน์แก้วทองขึ้นมาเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคแทนคุณจุรินทร์
ครับ อืม
คุณจุรินทร์ก็เลยงงเลยว่าอ้าวแล้วชื่อผมหายไปไหนงั้นผมลาออกเลยละกันจากรักษาการ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
เออแล้วคุณราเมศก็ออกมาชี้แจงอีกรอบมือว่าไอ้ที่ผิดพลาดเนี่ยไม่รู้ผิดพลาดด้วยอะไรอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนหรืออะไรแต่มันไม่มีการกลั่นแกล้งกันแน่นอนไม่ได้มีเจตนาร้าย
อืม อืม
อ้าวแล้วเหตุผลคือพิมพ์ชื่อผิดเป็นชื่อนาราพัฒน์เสร็จปุ๊บก็เลยออกเลย
คลาดเคลื่อน ใช่ คุณจุรินทร์ก็เลยลาออกเลยโดยโดยการพิมพ์ก็ไปแจ้งในกลุ่ม LINE ของสสพรรค
อ๋อที่ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ครบองค์ประชุมไม่ได้เป็นเหตุผลไม่ครบองค์ประชุมไม่เป็นเหตุผลให้จุรินทร์ลาออก
ไม่ใช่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 
หรือว่าสสเขาพยายามจะยึดไม่เป็นเหตุผลให้จุรินทร์ลาออกแต่เหตุผลที่จุรินทร์ลาออกเพราะว่าปรูฟผิด
แต่ คือ ชื่อหายอ่าแต่กลายเป็นชื่อคนอื่นมาแทน
ชื่อหาย น้อยใจ
งั้นผมเลยลาออกเพราะเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเพราะว่าชื่อในกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ยมันแบบมันมันสำคัญไงกับ
อ่า
อืมคือคือจะไปแจ้งกกตว่าเปลี่ยนชื่อว่าเป็นจุรินทร์เหมือนเดิมก็ไม่ได้ใช่ไหม
พรรคการเมือง แต่มันอาจจะเกิดความผิดพลาดไปแล้วงั้นผมลาออกเลยเพราะไหนๆผมก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้วรักษาการเฉยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่คือในหน้าข่าวเป็นแบบนั้น
อ่า
อ่านอันที่อ่านข่าวเป็นอย่างนั้นนะครับ
แต่ในใต้ข่าวและในหลังข่าวเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อุ้ย
อืม
ก็คงจะต้องตกลงกันบางอย่างแล้วแหละ
อืม
อืมเพราะทีเนี้ยใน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 ข่าวเขาบอกว่าแกนนำพรรคประชาธิปัตย์รายหนึ่งไม่บอกชื่อ
อืม นะครับ อืม
ระบุว่า แม้จะลาออกเพราะว่าเหตุผลทางกฎหมายแต่เหตุผลทางการเมืองอาจเป็นไปได้ว่าถอยออกมาจากตำแหน่งรักษาการ เพื่อเอ่อที่จะต้องเป็นประธานในที่ประชุมเลือกหัวหน้าพรรคมาลงเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคอีกสมัยเพราะถ้าเกิดรักษาการอยู่ลงเป็นแคนดิเดตไม่ได้แปลว่าอาจจะถอยมาเพื่อ
อ๋อ ไม่ได้ฮะ
เข้ามาสู้หรือเปล่า
อืม
เพราะนราพัฒน์เนี่ยเราก็รู้ว่ามาจากซุ้มไหน
อืม
อืม
มาจากซุ้มที่ตอนเนี้ย พูดถึงก็มาพอดี
แต่
คนคนนี้ไม่เห็นด้วยพวกผู้จักผู้ใหญ่ในพรรคไม่เห็นด้วยอืม
อ่า อ๋อ
นั่นแหละก็เลยมีคุณจุรินทร์ลงมาสู้
แต่แต่คุณนราพัฒน์เองก็แสดงความจำนงจะลงเลือกหัวหน้าพรรคด้วย
ครับตั้งแต่สมัยตั้งแต่คราวที่แล้วแหละครับอืม
อ่าครับ
ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีลับลมคมในไหม
อืม อืม
แล้วก็มีชื่อมาดามเดียลงแข่งด้วยนะฮะ
อ่าใช่ อืมอืม
ก็ก็ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของกทม
อืม
อ่า
ครับ
เดี๋ยวต้องดูว่ามีจะมีการปฏิเสธหรือเปล่าแต่คุณนราพัฒน์เนี่ยเป็นชื่อเดิมอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคราวนี้มีตัวสอดแทรกก็คือคนเดิมหน้าเดิมคือ
อืม
อืม
คุณจุรินทร์นี้ก็น่าสนใจ
อืม
แล้วอยู่ดีก็ยอมลาออกแต่โดยดี
ฮะ
ทำให้กระบวนการในพรรคมันเดินต่อได้เนี่ย
อือฮึ ใช่
ก็น่าสนใจเพราะว่าเอาเข้าจริงจุรินทร์ก็อาจจะเป็นตัวกลางประสานระหว่าง สองกลุ่มสองปีกใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์
อืม ครับ
อืม
ปีกแรกก็คือปีกหล่อผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะก็นำโดยชวนอภิสิทธิ์กลุ่มที่ได้รับความนิยมในกรุงเทพมาก่อนมีฐานคนชั้นกลางใช่ไหมขณะที่กลุ่มที่ยึดพรรคได้ในปัจจุบันและมีสสจำนวนมาก
อืม ครับ
ในพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีอยู่ยี่สิบสี่คนยี่สิบห้าอย่างยี่สิบห้าใช่ไหม
อืม
ยี่ห้า
ยี่สิบห้ามีสสเหล่านี้อยู่ในกลุ่มนี้ ไปถึงยี่สิบกว่าคนเนี่ยซึ่งก็เป็นกลุ่มที่พูดง่ายว่าเติบโตมากับการเมืองท้องถิ่น
อืม
ครับ
ใช่ไหมในพูดง่ายเป็นบ้านใหญ่
ใช่
อืม
ฉะนั้นสองกลุ่มเนี่ย
ภาคใต้อะไรเงี้ยอืม
ตัวประสานที่ดีอาจจะเป็นจุรินทร์ก็ได้ที่ผ่านมาจุรินทร์ก็ไปทำทำหน้าที่นี้อยู่
อืม ครับ
ก็เลยทำให้จากร้อยกว่าเป็นยี่สิบห้าคนไง
อืมฮึ
อืมอืม
จุรินทร์แม้ว่าคืออย่างน้อยพอไปต่อได้
ครับ
พอพอทำให้สองซีกเนี่ย เขาเรียกยืดระยะเวลาในการหาโอกาสใหม่ๆในการยึดครองพรรค
ครับ
แต่ตอนนี้มันค้างเติ่ง
อ่า
อืม
อืม
นอกนอกจากจุรินทร์ comeback แล้วเห็นว่า ประชาชนภาคใต้นะเขาอยากให้คุณอภิสิทธิ์ comeback นี่เขาอ้างแบบนี้เเป็นข้อมูลจากคุณอรทิพาเทพชูนะครับเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
ฮะ
เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนออกเสียงเลือกตั้งหัวหน้าพรรค จากจังหวัดตรังเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าการแก้ปัญหาในพรรคที่สำคัญตอนนี้คือแก้ระเบียบข้อบังคับพรรคก็เหมือนเป็นการเปิดช่องให้ คุณอภิสิทธิ์เข้ามาเป็นแคนดิเดตได้เนาะคนใต้เรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์กลับมาตอนนี้มองว่าคุณอภิสิทธิ์เหมาะสมที่สุดส่วนอีกรายที่เป็นคู่แข่งกันเราก็ไม่ได้รังเกียจอะไรถ้าเขายึดมั่นแนวทางดั้งเดิมของพรรค ในเรื่องที่ไม่ใช่เงินไม่ใช่การซื้อเสียงมีความซื่อสัตย์สุจริตอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้มีข่าวแว่วๆว่ามีการเคลียร์กันภายในแล้วคงจะไม่ล่มอีกถ้ารอบนี้ล่มอีกผลกระทบเกิดขึ้นกับพรรคอย่างแน่นอนส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ตนเองก็ยืนยันว่ายังคงอยู่ร่วมกับพรรคยังคงศรัทธาต่อพรรคประชาธิปัตย์ต่อไป นะฮะ
<laughs>
นี่
แต่คุณอภิสิทธิ์เขาจะกลับมาในเงื่อนไขเดียวคือความขัดแย้งในพรรคต้องจบลงแล้วเขาจะไม่กลับมาตอนที่แบบมันยังร้อนกันอยู่
อ้าวหรอ
อ่าอันนี้เป็นความเห็น ที่ได้ยินมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ไม่เข้ามาช่วยดับร้อนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เขาจะต้องลอยมาเป็นเทวดาอย่างเดียวเหรอ
โอ้
ไม่ลงมาแก้ปัญหาอะไรบ้างเหรอ
โน
คือเขาเคยให้สัมภาษณ์คือบอกไว้ว่าอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดลงมาในความขัดแย้งเนี่ยผมไม่กลับมาดีกว่าเพราะผมอยากจะอยู่ใน
เขาก็ก็ลงมาแก้แก้ความขัดแย้งสิวะ
หน้าที่การแก้ความขัดแย้งมันเป็นหน้าที่ของแบบคนรุ่นใหม่คนเลือดใหม่
อืม อืม
อ่า
อ่า
นะ
หรือว่ามองตัวเองเป็นเชื้อไฟหนึ่งหรือว่า อุ้ย
<laughs> เป็นเป็นไปได้เพราะว่า
เออ
อ่าถ้าอย่างนี้โอเค
อะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
ถ้ามองว่าตัวเองเป็นเชื้อไฟหนึ่งเข้าใจได้แต่ถ้ามองตัวเองเป็นเทวดาเนี่ย
ไหมล่ะ ถ้าเข้าไปปุ๊บมันยิ่งแย่กว่าเดิม อ่า
เพราะเขาก็รู้ตัวว่าในพรรคนี้มีทั้งคนที่รักเขาแล้ว
ไม่ได้
ครับ
คนที่ไม่รักเขาก็เยอะเหมือนกัน
อ่าอันนี้อันนี้
อืม
อืม
พอเข้าใจได้
อืม
นั่นแหละ
ใช่ผม
อืม
ยิ่งลงมายิ่งปั่นป่วนหรือเปล่าอันนี้มองอย่างนั้น
เห็นด้วย อ่าถ้าเป็นเชื้อไฟในความขัดแย้งก็ใช่
อืม
อืม
ครับครับแสดงว่าการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์การประชุมกรรมการบริหารพรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
ฮะ
ครับ
ไม่น่าจะล่มละดูละทุกฝ่ายน่าจะแบบพร้อมใจกันเข้าไม่มีใคร walk out ออกมา
น่าจะนะ
ก็
นัดกันเก้าธันวา
อ่า
สมควรแก่เวลา
บทบาทคุณชวนก็เฟดออกไปแล้วคุณชวนนี่ก็
<laughs> รัฐบาล ใช่ไหมรัฐบาลก็ตั้งได้แล้ว
อาจจะทำให้ปัญหายากขึ้น
อ่
ครับ
ถ้าคนรุ่นเก่าๆเฟดออกไปแล้วปล่อยคนรุ่นใหม่ทำงานและประสานต่อรองปณิประนอม
า ครับครับ อืม
อือฮึ
มันก็อาจจะยังพอไปได้
อืมได้หัวหน้าพรรคสำหรับประชาธิปัตย์แล้วฝ่ายค้านจะเข้มแข็งมากขึ้นไหม เอาก่อนหน้านี้
ต้องถาม ต้องถามคุณอี้ไงยังตรวจสอบก้าวไกลไม่เลิกอยู่นี่ แล้วจะเอาฝ่ายค้านเข้มแข็งที่ไหน
ฝ่ายค้านตรวจสอบกันเองนะตอนนี้นะ คือแข่งกันค้านแข่งกันค้านกันเอง
เออใช่วันนี้อยู่ประชาธิปัตย์
ก็ใช่ไง
ตรวจสอบก้าวไกลเข้มแข็งมาก
แล้วจะเอาคุณถามว่าฝ่ายค้านจะเข้มแข็งมันโหผ้มว่าเขาซัดกันให้ลงตัวก่อนละกัน
โอ ไม่แต่ผมพูดตามตรงพูดจริงๆนะถ้าเกิดดูจากวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านนะ
ครับ
ไม่ work ทั้งคู่ <laughs> คือแบบยังไม่ค่อยแข็งแรงทั้งคู่อ่ะพูดจริงๆคืออาจจะไม่ค่อยเข้าที่
อ่า อ่าอ่า
ต้องรอดูเปิดสมัยประชุมหน้าว่ามันจะปึกเป็นปึกแผ่นขึ้นไหมเพราะคุณชัยธวัฒน์เนี่ย
ครับครับ อืม
ยังไม่ได้มีการเรียกประชุมฝ่ายค้านอย่างแบบเป็นทางการจริงๆในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน
อืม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 
อาจจะมีการคุยนอกรอบแหละแต่ว่ายังไม่มีการแบบ
อ่ะ ครับ
วางยุทธศาสตร์หรืออะไรอย่างนั้น
อืมอืม อ่าแต่ถ้ามีหัวหน้าพรรคปุ๊บเนี่ยเสียงของประชาธิปัตย์มันก็จะเกาะกันแน่นขึ้นใช่ไหม
ชัดเจนขึ้นเนี่ยชัดเจนขึ้น
มันจะไม่แบบแตกกันไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรอย่างนี้กันอีกก็น่าจะช่วยประสานเรื่องของเสียงกันได้
ครับอืม ก็จะกล้า confirm อะไรมากขึ้นนะเวลาแบบอืม
ครับครับนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับธุรกิจตอนนี้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทมากนะฮะมาแรงมากเลยทีเดียวครับมีคอร์สที่น่าสนใจเกี่ยวกับ เอ ไอ ให้ติดตามกันลองไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะใครอยากขายของออนไลน์ฟังทางนี้ค่ะ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินกับการใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าใช้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆนะคะ หรือว่าบางคนก็กังวลว่าอาจจะไม่มีสินค้ามาขาย วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากค่ะ จากดรจินดารัตน์และอาจารย์นาสุชา ขอเรียกว่าพี่ดากับพี่ตุ๊กนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ
อ่าอย่างพี่ดาเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจใหญ่มาก่อน แล้วก็เชื่อว่ามองขาดอยู่แล้วว่าตลาดออนไลน์เนี่ยสำคัญในการขายของ มุมมองของพี่ดาต่อการทำธุรกิจออนไลน์เป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นก็ขอเรียกตัวเองว่าพี่เพราะว่าปีนี้ก็
ค่ะ
หกสิบแปด แล้ว
ค่ะ
เอ่อห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจที่บ้านประสบความสำเร็จ ก็ส่วนใหญ่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะ
อ๋อ
ทีนี้เอ่อพอตัวเองมานั่งคิดอีกทีหนึ่งเอ๊ะ เราเหลืออีก สามพัน กว่าวัน เราจะต้องวางแผนชีวิตให้ดีแล้วล่ะ
ค่ะ
เป็นเวลาที่เราจะต้องคืนให้กับสังคมนะคะ ก็ได้มีโอกาสรับการแต่งตั้งเป็นอุปนายกสมาพันธ์เกษตรกรแห่งประเทศไทยนะคะก็ดูแลเกษตรกรหลายล้านคน
อ่า ค่ะ
หน้าที่อันดับแรกก็คืออย่างไรก็ตามจะต้องรักษาที่ดินทำกินให้เขา
อืม
ปลดหนี้ให้เขาสำเร็จแล้วค่ะ แต่ step ที่สองทีนี้ทำยังไงอะจะฟื้นฟูอาชีพให้เขานะคะ เพราะว่าหนึ่งเกษตรกรมีข้อจำกัดคือไม่มีสถานที่ร้านค้า
ค่ะ
นะคะ มีแค่สินค้าแค่ตัวเดียว
อืม
อย่างยกอย่างยาหม่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไม่มีค่าจ้างโฆษณาแล้วเขาจะทำยังไงนะคะ
ค่ะ
ในที่สุดตัวเองก็ได้มีโอกาสมาเจออาจารย์ตุ๊ก อาจารย์ตุ๊กก็บอกพี่ดา
ค่ะ
เรามาเรียนออนไลน์กันดีไหม เผื่อบางทีเราจะไปช่วยสังคมอะไรได้แล้วมีรายได้เสริม เราก็บอกว่าเออก็ไม่เลวนะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปเรียน ก็ใช้เวลาเรียนแค่ สามวันเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มเป็นวิทยากรแล้ว
อ๋อ
ได้เลยค่ะ จำเป็นนะคะ ก็ได้มีโอกาสไป มีประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะ ก็เอาเกษตรกรเอาสินค้ามารวมกันนะคะอย่างภาพที่จะขึ้นมาตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่ายอดขายของแต่ละ เกษตรกรเนี่ยเป็นระดับร้อยล้านก็มีค่ะ
ค่ะ
นะคะ ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันคงจะยากสำหรับเขา ตอนแรกเขาก็มีความรู้สึกมันไม่ไหวละ
ค่ะ อืม
พอประสบการณ์ครั้งนี้เสร็จปั๊บแล้วนะคะเราตัวเองก็เริ่มมั่นใจละ ทีนี้พอเริ่มมั่นใจเสร็จปั๊บแล้วทีนี้เราก็มาคิดต่อว่าเอ๊ะ ปรึกษากับอาจารย์ตุ๊กว่าเอ๊ะทำอย่างนั้นเนี่ยเราต้องทำงานต่อแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดออนไลน์มันมาแบบนี้แล้ว
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าตลาดออนไลน์เนี่ยมันข้อดีคือเราสามารถที่จะยิงสินค้าของเราเนี่ยไปขายทั่วโลกได้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีต้นทุนไม่มีอะไรแล้วใครก็ทำได้ อยู่บ้านก็ทำได้ วันไหนไม่อยากขายของก็นอน หรืออยากจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวก็ขายออนไลน์ได้ แค่มีโทรศัพท์แค่ตัวเดียว อันนี้ก็ทำได้แล้วค่ะ
ค่ะ อื
นะคะแล้วก็ประสบการณ์อันนึงช่วงโควิดค่ะ
ม
อันนี้เนี่ยโอ้โหหนักมากเลยเพราะว่าเราไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าตัวเองมีความสามารถในการทำอาหาร
ค่ะ
ก็วันดีคืนดีลูกสาวก็มาถ่ายรูปโพสต์สักพักหนึ่งมีออเดอร์มาแล้วค่ะ
อ้อ
ปรากฏว่าเดือนเดียวเชื่อไหมคะว่ากำไรเป็นแสนค่ะ
โอ้โห
แค่ทำอาหารเป็นที่บ้านนี่ค่ะก็อยากจะ ให้ผู้ชมทางบ้านนะคะได้เข้าใจว่า
อืม
ออนไลน์เราสามารถทำอะไรก็ได้
ค่ะ
บนความสามารถเล็กๆน้อยๆของเราแต่สามารถทำเงินได้จริงๆค่ะ
ค่ะ โอ้ เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งหลังจากที่เข้าสู่วงการออนไลน์การขายของออนไลน์เลยผู้ที่พูดคุยกันว่ามาจะมาขายทำธุรกิจออนไลน์ก็คือพี่ตุ๊กปกติเป็นผู้บริหารโรงแรมระดับห้าดาวนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการการทำธุรกิจออนไลน์อย่างไร
อ๋อเริ่มต้นเลยนะคะพี่ตุ๊กขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กเนาะ
ค่ะ
ก็ทำงานประจำค่ะมามากกว่า ยี่สิบ ปีเลยนะคะเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมเป็นผู้บริหารในโรงแรมแต่ทีนี้มาเจอพิษเศรษฐกิจในเรื่องของโควิดเลยค่ะต้องกับโรงแรมเนี่ยถูกปิดหมดเลยไม่มีโรงแรมไหนที่ทำงานได้เลยก็อยู่บ้านก็ไถมือถือไปก็มาเจอคอร์สเรียนออนไลน์เราก็เลยเอ๊ะ
อืม ค่ะ
มามองดูว่าเราจะทำอะไรในช่วงวิกฤตโควิดนี้ก็มีออนไลน์อาชีพเดียวที่ยังเติบโตอยู่ก็เลยตัดสินใจเรียนออนไลน์แล้วขายสินค้าบนโลกออนไลน์จนกระทั่งเราอ่ะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตที่เราใช้ชีวิตได้ได้ท่องเที่ยวในประเทศในฝันที่เราไม่เคยไปแต่เมื่อเราทำออนไลน์เราก็ได้ไปในต่างประเทศเนาะเป็นอะไรที่เราประทับใจมากๆได้อยู่ในประเทศในฝันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรียกว่าใช้ออนไลน์ทำเงินแล้วเราก็ได้ไปท่องเที่ยวสบายๆไม่ต้องมากังวลอะไรกับต่างๆเพราะออนไลน์ก็สามารถทำที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช
อ๋อค่ะแล้วคุณผู้ชมคะวันนี้แน่นอนทั้งสองท่านผู้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ต้องมีอะไรดีๆมาฝากแน่นอนนะคะให้คุณผู้ชม
่
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้คุณผู้ชมคอยโทรเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งร้อยสายแรกฟรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้น
ค่ะ
add ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ add เข้ามาหนึ่งร้อยท่านฟรีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้คุณผู้ชม add ไว้ก่อนหรือว่าโทรมาก่อนในการสนใจการสมัครครั้งนี้นะคะเรียนอะไรบ้าง
ค่ะ การเรียนออนไลน์นะคะเราเรียกว่า เอ ไอ เพราะปัจจุบันนี้วิวัฒนาการในบ้านเราก็จะใช้ เอ ไอ เข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันเราเราจะมีสอนเกี่ยวกับ เอ ไอ ให้เราลงมือทำได้จริงเราจะสร้างภาพโฆษณาจากการใช้ เอ ไอ การคิดคอนเทนต์นะคะจาก เอ ไอ เหมือนกันค่ะเพราะสมัยก่อนเราคิดคอนเทนต์อะไรไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องคิดเองแต่ปัจจุบันนี้เราใช้ เอ ไอ มาช่วยเราคิดคอนเทนต์ทำให้เราเนี่ยสามารถได้คอนเทนต์ต่างๆจาก เอ ไอ แล้วก็ยังมีภาพสวยๆที่เราสามารถใช้
อืม
เอ ไอ ทำเงินเราในโลกออนไลน์ได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะอ่าแล้วก็นอกจากนี้โหตื่นเต้นมากเพราะว่าช่วงนี้นี่สนใจ
ค่ะ
TikTok เป็นพิเศษไม่รู้ว่าจะมีการสอน
โอ้โห
TikTok บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ TikTok นี่มาแรงมากๆเลยนะคะเพราะว่าคลาสเรียน
อ่า
TikTok คือตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยสนใจเกี่ยวกับ TikTok สามารถทำเงินได้โดยการติดตะกร้า TikTok เราก็มีวิชานี้ด้วยนะคะแล้วก็การทำคลิปล้านวิว
ค่ะ
TikTok Shop แล้วก็ TikTok Live เรามีไลฟ์สดให้ด้วยค่ะ
อื ม
เฉพาะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ วี ไอ พี มากๆค่ะ
ค่ะ
ปกติ คอร์สเรียนนี้จะ สองพันเก้าร้อย บาทแต่เราเหลือเพียง
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะแต่สำหรับรายการนี้นะคะเราให้
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งร้อย ท่านแรกเรียนฟรีค่ะเราสามารถทักเข้ามาในรายการได้เลยนะคะเบอร์โทร
อ่า
ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หรือจะทักเข้ามาใน ไลน์ แอดได้เลยนะคะ ที ยู เค เก้าแปด ค่ะ
อืมอ่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ ใครอยากสร้างตัวตนหรือว่าอยากสร้างสินค้าของตัวเองใน TikTok สามารถแอดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ เชื่อว่าทางด้านของอาพี่ดากับพี่ตุ๊กนี่ก็ประสบความสำเร็จในการขายมาแล้วเป็นยังไงคะ ยอดถล่มทลายใช่ไหมคะ
โอ้ถล่มทลายมากเลยค่ะ
เออ
เอออย่างจังหวัดลำปางนะคะยอดขายแตะร้อยล้าน
ค่ะ
อยากจะบอกว่ามากกว่านี้ซ้ำไปค่ะค่ะ
อ๋อสำหรับสินค้าหนึ่งสินค้า
หนึ่งสินค้ากล้วยค่ะกล้วยค่ะ
กล้วย
กล้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้กล้วยเป็นพืชเศรษฐกิจอันหนึ่งสำหรับคนที่มีที่ดินทำกิน
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากจะเสียภาษี
อื
เห็นไหมคะว่าเขาสามารถที่จะเอากล้วยเนี่ยทำเงินได้แล้วส่งไปขายทั่วโลก
ม ใช่ โอ้ร้อยล้านไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะโปรโมชั่นของเรานะคะวันนี้วันเดียวค่ะหนึ่งร้อยท่านแรกเรียนฟรีนะคะย้ำค่ะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หรือทักเข้ามาที่ ไลน์ แอด ที ยู เค เก้าแปด ค่ะ
ค่ะอ่ะ อย่างที่พี่ดาบอกเรื่องกล้วยๆได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีสินค้าหรือไม่มีสินค้าสามารถขายออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์กันได้
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รอกันมานานนะครับสำหรับคดีของชัยภูมิป่าแสนะครับคุณผู้ชมยังจำ เด็กคนนี้ได้หรือเปล่าครับเป็นเป็นเยาวชนนักกิจกรรมชาวลาหูนะครับล่าสุดศาลฎีกามีคำสั่งให้กองทัพบกนะฮะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับครอบครัวของชัยภูมิป่าแสเป็นจำนวนเงินกว่าสองล้านบาทครับหลังจากที่ ทางแม่ของชัยภูมินะครับเป็นโจทยื่นฟ้องในคดีแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะฮะโดยมีกองทัพบกเนี่ยเป็นจำเลยตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนื่องจากว่าชัยภูมิถูกเจ้าหน้าที่ทหารยิงเสียชีวิตที่ด่านตรวจบ้านรินหลวงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่อ้างว่าชัยภูมิเนี่ยขัดขืนการจับกุมนะครับก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษายกฟ้องบอกว่าเจ้าหน้าที่กระทำโดยชอบด้วยกฎหมายศาลอุทธรณ์ก็ยืนยกฟ้องตามศาลชั้นต้นแต่ว่าสุดท้ายศาลชั้นฎีกาพิพากษาให้กองทัพบกชดใช้ค่าเสียหายนะครับ
อืม คืออันนี้มันเรียกได้เต็มปากไหมครับว่าเราได้รับความยุติธรรมในกรณีนี้
ไม่ได้
ไม่ได้แน่นอนใช่ไหม
เอ่ออันนี้มันเป็นการแค่ฟ้องแพ่ง
อือฮึ
อืม
เพราะว่าโดยทางอาญาเนี่ย มันลอยนวลพ้นผิดไปแล้ว
ครับ
อือฮึ
โดยปริยาย
อืม
อืม
ก็เลยหันมาทางฟ้องแพ่งซึ่งศาลฎีกาที่สุดศาลฎีกาชี้ให้เห็นว่า
อืม
กองทัพต้องชดใช้
ครับ
ซึ่งในทางการอธิบายและคืนความเป็นธรรมเนี่ยก็ต้องถามว่าเอ่อ เอ่อ แล้วถ้าไม่ผิดถ้ากองทัพไม่ผิด แล้วชดใช้ทำไม
อืม
อือฮึ
ศาลฎีกาสั่งให้ชดใช้ทำไม
ครับ
อืม
ในทางปฏิบัติมันก็เท่ากับว่า อย่างนี้แหละถูกต้องแล้วตามที่ความคนทั่วไปเข้าใจ
อืม อืม ครับ
อืม
ว่าชัยภูมิถูก ฆ่าโดยเจ้าหน้าที่รัฐอย่างไม่ถูกต้อง
ครับ
อืม
แต่ได้รับการชดเชยแค่ในด้านทางแพ่ง
อ่าฮะ
ผู้กระทำผิดก็ ลอยนวลไป
อืม
ใช่ทีนี้คือว่าสิ่งที่ศาลฎีกาชี้เนี่ยสองล้านล้านบาทเนี่ยมันผมมองในภาพ
สองล้านบาทนะ
เออสองล้านบาทโทษทีสองล้านล้านมันวอลเล็ตมากไปหน่อย
อีกโครงการหนึ่ง
โอเค
สองล้านบาทเนี่ย ค่าของชีวิตคนมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันประเมินไม่ได้พี่
เพราะว่า
มันประเมินไม่ได้
เขาบอกว่าค่าเยียวยาทางจิตใจที่ครอบครัวเรียกร้องอ่ะศาลบอกว่าผู้ตายต้องเป็นผู้เรียกร้องเอง
อืม
ชัยภูมิเนี่ยต้องเป็นคนมาเรียกร้องเอง
ครับ
ก็เลยมีแค่ค่าปลงศพกับค่าอุปการะครอบครัวแล้วก็ค่าทนาย
อืม
ฮะ
อืม
คือปกติแบบนี้เนี่ย มันเคยมีมาตรฐานอยู่นะแม้ว่ามันเป็นราคาที่ประเมินไม่ได้ก็ตามสำหรับชีวิตนะ
ครับ
ครับ
แต่มันเคยมีค่ามาตรฐานอยู่นะ
อืม
ก็คือสมัยคุณยิ่งลักษณ์ให้ เจ็ดจุดห้า ล้านบาทสำหรับการ
อือฮึ
อืม
เยียวยาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้การเยียวยากับกรณีเสียชีวิตของกลุ่มการชุมนุมประท้วง
อืมอืม ครับ อืม
ในทุกสี
ครับ
ใช่ไหมมัน เจ็ดจุดห้า ล้านใช่ไหมแล้วก็มีการท้วงติงเงี้ยก็
อืม
ตอนนี้เนี่ยมันลดมาเหลือสองล้านล้านบาท
อืม
ซึ่ง ถามว่าคืนความเป็นธรรมไหมสำหรับผมมันก็ไม่เป็นธรรมอ่ะเพราะว่ายังไงก็ตาม
อืมอืม
อาญาเอาผิดไม่ได้ยัง
ครับ
อืม
เอาผิดไม่ได้แล้วเมื่อวานผมเห็นพาดหัวด้วยซึ่งผมว่าพยายามหาข่าวเร็วๆไม่เจอ
อืม
อืม
คือเจ้าคือศาลบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการโยนระเบิดสู้กับเจ้าหน้าที่
ครับ
อือฮึ
มันก็คือ เนื้อความแบบนี้มันสะท้อนอยู่แล้วว่าสุดละสุดท้ายแล้วการฆ่าชัยภูมิป่าแสงนี่เราจะหาคนผิดไม่ได้เลยเหรอ
อืม
อืม
ไหนบอกว่ามีกล้องวงจรปิดไงจำได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือตอนนั้นผู้บัญชาการทหารระดับสูงด้วยที่ออกมาพูดเรื่องนี้
ครับ อืม
ตอนนี้มันอยู่ไหนอ่ะ
อืม
มัน ถึงที่สุดแล้วได้เงินแล้วมันจะ กลบความไม่เป็นธรรมเรื่องนี้ไว้อีกต่อไปเหรออะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้เงินอ่ะก็ดีใจด้วยฮะมันก็
อืม
ก็ดีอ่ะแต่ว่าผมว่าสำหรับครอบครัวเขาคงไม่พอใจแค่นี้หรอก
ใช่ใช่นะครับคือถ้าย้อนไปดูก็คือเป็น
อืม
คดีแพ่งเป็นการเรียกค่าเสียหายตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐ
แต่แต่มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้อยู่ๆศาลฎีกามากลับคำพิพากษา ว่าจะมาชดใช้ชดเชยโอเคถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ายังยังไม่ได้รับความยุติธรรมในแง่ของอาญาแต่การกลับคำพิพากษามันก็ มันก็น่าจะชี้หรือเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือเปล่า อย่างน้อยแบบชดใช้อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นการปัดให้พ้นจากกองทัพ
คือต้อง ต้อง
โดยการเอาชดใช้จนเรื่องจบๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามว่าทำไมศาลชั้นต้นและอุทธรณ์ถึงยกฟ้องต่างหาก
อืม
อือฮึอืม
แต่เป็นผมนะ
อืม
คือทำไมถึงยกฟ้องต่างหาก
ตั้งแต่แรก
ครับ
เออ
นะ
ยกฟ้อง ไม่รู้สิผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ถ้าเกิดเรามองว่าน้ำไหลจากที่สูงไปที่ต่ำและอำนาจก็
อืม
มักจะเป็นฝ่ายที่ถูกต้องเสมอเนี่ย
อืม
อืม
เพราะนั้นผมว่าศาลก็ลดแรงกดดันไง
ครับ
ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ก็ว่าไปยกฟ้อง
อืม
อืม
กองทัพก็มีแววว่าจะชนะพอฎีกาก็ตบตุ้มเปี้ยงเลยจ่ายเงินมา
อืมอืม
อืม
อืม
ก็ไม่รู้อันนี้อันนี้แบบคิดคิดเองเออเองจริงๆศาลก็คงมีอิสระในกระบวนการพิจารณาของท่านนั่นแหละ
นะ
ครับ
ซึ่งมันแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าเกิดคดีแบบนี้ซึ่งยังมีอีกหลายคดีที่แบบมันจบไปโดยค้างคาแล้วก็ยังไม่จบคดีนี้จบแต่มันก็สะท้อนเห็นว่า ปัญหาเรื่องการปกปิดช่วยเหลือกันในกองทัพ ก็ยังมีอยู่และยังไม่ได้รับการพูดถึงเลยด้วยซ้ำอย่าพูดถึงแก้เลยยังไม่ได้รับการพูดถึงเลย
อืม ครับ ใช่ครับ
อืม
นะหมดเวลาแล้วสำหรับ Wake Up Thailand คุณสุวัฒน์อ่าน
ครับ เรื่องอานนท์เหรอฮะ
นิดนึงนะฮะ
ฮะ
อ่า
อัปเดตนิดนึง
ก็อานนท์ถอน ประกันตัว
อ่า
ทุกคดี
ถอนประกันตัวเอง
ยี่สิบกว่าคดี
ยี่สิบคดี
อืม
ซึ่งถ้ารวมโทษทั้งหมดแล้วแปดสิบปีครับ
โอ้โห นะฮะ
อ่ะนี่เป็นจดจดหมายที่อานนท์เขาเขาเขียนมานะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมีโอกาสใน Talking Thailand เพิ่มเติมแล้วกันหรือว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันใน
อ่า
อืม
รายการเล่น
โอเค
อืมฝากด้วยเอกชัยด้วย
หัว ได้ได้ได้อีกสองเรื่องเดี๋ยวไปอัปเดตกันนะครับเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงบ่ายสองโมงครึ่งเจอผมกับปูนปั้นในรายการเล่นหัวข่าวนะครับแล้วก็ให้พี่ชูวัฒน์ไปพักผ่อน
เล่นหัวข่าวนี่อ่านเต็มใช่ไหม
เล่นหัวแล้วมีข่าวอยู่ข้างบนเดี๋ยวคน
เต็มเต็มครับ
อ๋อ
จะเล่นอยากโดนเล่นหัวบ้างไหมล่ะ
เราก็ต้องให้คนจำว่าเล่นหัวดิใช่ป่ะให้มันมันๆหน่อย
เออเล่นหัวใช่ไหม เออนะฮะเอาล่ะวันนี้มีเรื่องทั้งพรบประชามตินะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ปั๊มลูกช่วยชาติ <laughs> มาคุยเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาของ
ครับ
Wake Up Thailand แล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ